สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในวิดีโอประจำวันเสาร์นะคะวิดีโอที่จะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์จิตวิทยาแล้วก็การพัฒนาตัวเองนะคะซึ่งหมอเพิ่งกลับมาอัดวิดีโอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองนะคะหลังจากหายไปนานหลายเดือนเลยนะคะต้องขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์มาสำหรับในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะซึ่งหมอได้พูดถึงหนังสือเล่มใหม่ที่ออกในเดือนมีนาด้วยนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะชื่อว่าคนที่ใช่จะไม่ยากนะคะต่อให้เจอเรื่องที่ยากคนที่ใช่ก็จะพยายามจับมือผ่านพ้นไปด้วยกันนะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะจะวางแผงปลายเดือนมีนาคมนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครว่างในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมนะคะก็สามารถมาพบกันได้นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะที่คิโนคุนิยะนะคะหมอจะมีงานแจกลายเซ็นนะคะส่วนเรื่องเวลารายละเอียดต่างๆเดี๋ยวรอติดตามนะคะถ้าเกิดว่าออกเมื่อไหร่หมอจะรีบบอกทุกคนเลยค่ะส่วนวิดีโอในวันนี้นะคะเรายังคงในธีมความรักเหมือนเดิมนะคะชื่อวิดีโอว่าการ move on หลังอกหักเหมือนการปล่อยวางจากหนังสือเล่มที่อ่านไม่จบนะคะซึ่งอันเนี้ยดัดแปลงมาจาก1บทที่หมอเขียนในหนังสือเรื่องคนที่ใช่จะไม่ยากเลยนะคะซึ่งบทนั้นชื่อว่าหนังสือเล่มที่อ่านไม่จบนะคะเนื่องจากว่าตัวหมอนะคะเป็นหนอนหนังสือนะคะแล้วก็เวลาที่หนอนหนังสืออยากจะอ่านหนังสือนะคะก็จะอยากอ่านตั้งแต่หน้าแรกไปจนถึงหน้าสุดท้ายใช่ไหมคะแต่มันก็จะมีหนังสือบางเล่มค่ะทุกคนที่พออ่านไปแล้วรู้สึกว่า มันดูไม่น่าสนใจเลยนะคะหรือว่าแบบโอ้มันฝืนมากเลยนะคะอยากจะอ่านจบเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็รู้สึกว่าจะเปลืองเวลาไปหรือเปล่านะคะทีนี้หมอคิดไปคิดมามันก็มีหลายแง่เหมือนกันนะคะในเรื่องของความรักว่าถ้าอกหักหรือว่าถ้าไปต่อกันไม่ได้นะคะเราจะ move on ยังไงก็เหมือนกับการ move on จากหนังสือเล่มที่เราอ่านไม่จบนั่นเองนะคะซึ่งหมอได้พบว่ามันมีความคล้ายกัน 5 ข้อด้วยกันค่ะทุกคนไปฟังกันได้เลยค่ะอันดับแรกนะคะคือเราไม่ได้มีเวลามากพอที่จะอ่านหนังสือทุกเล่มบนโลกใบนี้นะคะแล้วก็หนังสือบางเล่มก็ไม่ได้ถูกจริตเราด้วยเหมือนกันนะคะเหมือนกับคนรักนะคะเราไม่ได้มีเวลามากพอที่จะไปทำความรู้จักกับคนทุกคนเพื่อจะดูว่าเขาใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหมคะแล้วบางคนเนี่ยเรา เหมือนคุยกันครั้งแรกเราไม่โดนหรือว่าเห็นหน้าผ่านกันครั้งแรกเราไม่โดนก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องไปศึกษาเขาเพื่อที่จะให้มาเป็นแฟนเราในอนาคตหรือเปล่านะคะมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะดังนั้นมันไม่ใช่ว่าหนังสือทุกเล่มจะถูกจริตเราเราไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือทุกเล่มก็เหมือนกับคนรักเช่นกันนะคะเราไม่จำเป็นต้องทำความรู้จักคนทุกคนเพื่อดูว่าเขาจะใช่คนรักของเราหรือไม่ค่ะข้อที่2นะคะหนังสือบางเล่มก็เหมือนคนบางคนที่เราอาจจะไม่ได้เจอนะคะเช่นนะคะหนังสือที่เขียนในภาษาอื่นนะคะหรือว่าหนังสือที่เฉพาะเจาะจงมากๆนะคะอย่างตัวหมอนะคะเรียนแพทย์ใช่ไหมคะหมอคงไม่ได้ไปอ่านหนังสือแบบวิศวะเคมีหรือว่าไปอ่านหนังสือแบบตำราภาษาศาสตร์อะไร ลึกๆขนาดนั้นนะคะคนบางคนก็เหมือนกันนะคะที่เขาอยู่คนละประเทศกับเรานะคะหรือว่าคนที่เขาดูแบบไม่มีทางที่จะมาโคจรเจอกันได้นะคะก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มาทำความรู้จักกันนะคะถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะคะจะมีโลกโซเชียลมีเดียที่ทำให้เราเข้าถึงคนอื่นๆได้ง่ายนะคะแต่ว่าบางคนนะคะอาจจะแบบชอบเขาจากมุมไกลมองดูโซเชียลมีเดียของเขานะคะแต่ว่าถึงแม้ว่าจะคุยกันแล้วแต่ก็อาจจะไม่ได้มาอยู่ร่วมกันได้หรือว่าด้วยโลจิสติกต่างๆนะคะหมายถึงว่าเรื่องของการทำงานนะคะหรือว่าสถานที่ที่อยู่นะคะหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตรงกันที่ทำให้ต้องมาทำความรู้จักเป็นแฟนกันนะคะอันดับที่3นะคะหนังสือที่เราอ่านจบไปนานแล้วนะคะก็เหมือนกับความสัมพันธ์ที่จบไปนานแล้วนะคะเราอาจจะจำรายละเอียดไม่ค่อยได้แล้วก็เหมือนกับความสัมพันธ์ที่มันผ่านไปนานแล้วเราอ่านหนังสือเล่มนี้จบไปนานละมากแล้วแล้วก็อ่านจบไปแล้ว1ครั้งแล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องกลับไปอ่านอีกนะคะก็เหมือนความสัมพันธ์ที่เราเคยคุยกับคนคนนึงแล้วก็จบไปนานแล้วอาจจะจำรายละเอียดไม่ได้แล้วนะคะแต่ก็อาจจะมีบางครั้งที่สมมุติว่ามีเพลงเพลงนึงผ่านเข้ามาแล้วทำให้เราคิดถึงเขาคล้ายๆกันว่าบางทีเราไปอ่านหนังสืออีกเล่มนึงแล้วก็มีประโยคที่คล้ายกันหรือว่าใจความที่คล้ายกันเราก็อาจจะนึกถึงหนังสือเล่มนั้นได้นะคะก็เหมือนแฟนเก่าที่จบไปนานแล้วนะคะอันดับที่4นะคะคงไม่มีหนังสือเล่มไหนที่สำคัญเท่าหนังสือที่เล่มอยู่ตรงหน้านะคะก็คือขณะที่เราอ่านหนังสือนะคะทุกคนเราจดจ้องอยู่กับหนังสือที่อยู่ตรงหน้าเราใช่ไหมคะเช่นกันเวลาที่เรามีแฟนนะคะคนที่อยู่ตรงหน้าเราคือคนที่สำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าเรากำลังมีความสัมพันธ์กับเขาในขณะนี้นะคะดังนั้นหนังสือเล่มที่อ่านไปแล้วแบบแฟนเก่าหรือว่ามีหนังสือเล่มอื่นที่เราอยากจะอ่านนะคะก็ไม่สำคัญเท่ากับหนังสือที่เราอ่านอยู่ตรงหน้าเพราะว่าสิ่งที่เรากำลังจดจ่ออยู่กับปัจจุบันเนี่ยจะทำให้เรามีความสุขที่สุดค่ะทุกคนข้อที่5นะคะอย่าเสียดายที่จะทิ้งของที่เคยรักหรือว่าหนังสือที่เราเคยอ่านนะคะอันนี้หมอเอามาจากคุณมาริเอะคอนโดนะคะซึ่งเขาเป็นนักจัดระเบียบบ้านที่โด่งดังแล้วก็มีตัวสารคดีใน YouTube นะคะแล้วก็มีหนังสือที่เขาเขียนที่โด่งดังไปทั่วโลกแล้วก็ได้รับการแปลหลายภาษานะคะซึ่งคุณมาริเอะเขาบอกว่าของบางอย่างเนี่ยมันเคยมีค่ากับเรามากแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะของอันนั้นน่ะอาจจะไม่ได้มีคุณค่าทางใจเท่ากับที่มันเคยมีตอนที่เรายังอยู่กับคนคนนั้นนะคะดังนั้นอย่ากลัวที่จะทิ้งหนังสือที่เราอ่านไปแล้วหรือว่าเราอยากอ่านไม่จบแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะได้มาอ่านอีกหรือว่าแม้แต่เอาไปบริจาคก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องทิ้งเอาไปบริจาคให้คนอื่นอ่านต่อแบบนี้นะคะก็ได้เหมือนกันเพราะว่าหนังสือหรือว่าสิ่งของที่เราเคยรักที่เราอาจจะได้มาได้เป็นของขวัญหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะมันมีค่าทางใจในช่วงเวลาหนึ่งแต่ว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีคุณค่าทางใจแล้วเราเห็นแล้วเราก็ยังร้องไห้อยู่นะคะหรือว่าเราเห็นแล้วมันทำให้เราหวนนึกถึงวันที่ไม่ดีในอดีตเนี่ยก็ควรที่จะทิ้งมันเสียหรือว่าเอาไปบริจาคเสียไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ให้ใจเราเจ็บช้ำนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่หมอครุ่นคิดนะคะว่าหนังสือบางเล่มเนี่ยมันก็เหมือนกับคนที่เราคุยด้วยแต่ว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วยังไงเราก็ต้อง move on นะคะอ่านไม่จบก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ move on ไปอ่านเล่มใหม่หรือว่าอ่านหนังสือที่เราอ่านอยู่ตรงหน้าคือหนังสือเป็นหนังสือที่เป็นเหมือนตัวแทนของความสัมพันธ์ในปัจจุบันก็ให้ใส่ใจเขาให้มากที่สุดนะคะถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะเกี่ยวกับการอ่านหนังสือไม่จบนะคะกับการ move on หลังจากการอกหักนะคะก็เขียนมาได้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราความเห็นอาจจะแตกต่างกันก็เอามาแชร์กันได้นะคะบางทีหมอก็ได้ความรู้จากการที่อ่านคอมเมนต์ของคนอื่นๆเหมือนกันนะคะวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะหมอจะจบคลิปวิดีโอนี้ด้วยคำคมเช่นเคยนะคะคำคมนี้นะคะเป็นของคุณสตีฟมาราโบรีนะคะคุณสตีฟบอกว่า letting go means to come to the realization that some people are a part of your history but not a part of your destiny นะคะเป็นคำคล้องจองแล้วก็คมมากเลยนะคะแปลเป็นไทยก็คือการปล่อยสิ่งนั้นไปหมายถึงการได้ตระหนักว่าคนบางคนเป็นส่วนหนึ่งของอดีตแต่ไม่ใช่พรหมลิขิตในชีวิตเราค่ะโอเคขอจบวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเองแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ต่อให้เจอเรื่องที่ยากก็จะสามารถ ต่อให้เจอเรื่องที่ยากคนที่ใช่ การ move on หลังอกหัก เหมือนการปล่อยวาง อันดับแรกนะคะคือเราไม่ได้มีเวลา <coughs> ไม่ได้กลับไปอ่านอีกก็เป็นเหมือนหนังสือที่เราไม่ได้กลับไปอ่านอีกทำไมพูดงงๆ